นางจันนิภาพรนิติศักดิ์แม่ค้าอาหารตามสั่งถนนราชดำเนินกลางบอกว่าการค้าในช่วงนี้ดีกว่าปกติเล็กน้อยถึงแม้จะมีการชุมนุมเนื่องจากบริเวณพื้นที่การชุมนุมก็มีการจัดเตรียมอาหารไว้ให้บริการซึ่งผู้ชุมนุมที่มากินก็เพราะไม่อยากรอคิวนานเลยมาสั่งอาหารที่ร้านกิน
เขามีข้าวแจกฟรีเราก็ต้องคิดว่าบางคนอ่ะ เขาขี้เกียจเข้าไป เข้าแถวเขาก็มากินง่ายๆ ซึ่งของเราก็ไม่ได้ขายแพงกะเพราไข่ดาวเราก็ขายสามสิบห้า ก็ขายปกติ
นางจันนิภาบอกอีกว่าการชุมนุมต่างๆไม่ได้ก่อให้เกิดความเดือดร้อนให้แต่จะได้รับผลกระทบบ้างก็เรื่องห้องน้ำหรือการทำกิจส่วนตัวของผู้ชุมนุมที่ส่งกลิ่นเหม็นบ้าง
จะมีกระทบก็ อาจจะมี มาเยี่ยวหน่อยอะไรเหม็นเยี่ยวแค่นั้นเองเพราะว่าห้องน้ำอ่ะน้อย
ขณะที่แม่ค้ารถเข็นลูกชิ้นบอกว่าขายดีกว่าปกติมากจากเดิมวันละ สามถึงสี่ร้อย บาทก็ได้มาเป็นเท่าตัว
ก็พอได้อีกนิดหนึ่ง อีกเท่าหนึ่งอะค่ะ จากเคยกำไร สามสี่ร้อย ก็จะเป็น เจ็ดแปดร้อย หรือ พันหนึ่ง ประมาณเนี้ยค่ะ เออ จ้ะ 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 แต่เราก็เหนื่อยหน่อย อยู่ดึกหน่อย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เพิ่มมานิดหนึ่ง <chuckles> จ้ะ
อย่างไรก็ตาม นอกจากร้านค้าที่อยู่ถนนราชดำเนินประจำอยู่แล้ว ยังมีร้านค้าเร่มาขายของในพื้นที่ชุมนุมอีกมากมาย เพราะเป็นจุดที่มีคนพลุกพล่านทำให้ค้าขายดีขึ้น มนูมาตะวงถ่ายภาพ นวลจันทร์ แช่มชูกูล เดลินิวส์ทีวี รายงาน